แม่ไม่ได้สอน นะคะนู่นสอนคนสอนคือใครพี่
หนูเห็นหัวใจอะ
ป๊าป๊ากับพี่อ้อย
หัวใจอยู่หนู
ไหนอะคะ
เมื่อกี้
แม่เช็ดตาออกได้ไหม
ได้
ได้ไหมลูก
ไม่ใช่
อุ้ยเปื้อนแล้วเราน่ะมือหนูอะ
ขอบคุณค่ะ
มือหนูอะ
เพื่อนเหรอแหว
นี่ทำให้เล็บเปื้อนไปด้วยเลย โอ้ยทาเล็บได้สวยมากเลยอะเนียนมากเลยอะ ลูกสาวสวยมีแต่คนบอกว่าวิจิสวย
อะไรนะ
ดีจ้ะอ่านไม่ทัน
ไม่ทัน
เดี๋ยวแม่อ่านให้วิจิตอบนะต่อไปแม่ไม่ตอบแล้วนะแม่ก็สวยแม่สวยป่ะลูก
สวยค่ะ
หนักแน่นแสดงว่าพูดจริง ฟังชัดหนักแน่นแสดงว่าหนูไม่โกหกแม่สวยจริงๆด้วยแหละ ไหนลองลืมตาดิตาแม่หมวยตาวิจิอะโตมากเลย ฮะ
ปุยจุยจุย
หน้าวิจิเหมือนป๊าป๊ามากเลยเนาะ
จุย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  จุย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 
ไม่ต้องเขินพี่ๆเขาหรอก ตั้งใจค่ะมันไม่มีสมาธิเลยนะ นะลูก ไม่เหมือนข้างแรกเลยอ่ะนี่
แก้วหาไปที่ค่ะ
mini heart ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมี
ขอบคุณค่ะ
พี่หนูสุดจริงๆนะ
สุดจีจีอะไร
สุดจริงๆสุดจริงๆสุดจริงๆ
จะเช็ด ดุยดุย
เช็ดไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ
เช็ดปวดอยู่ยามือชีชูเปีย
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้พอแล้วลูก เป็นไรหรอ
อีกค่ะเธอได้แชร์ไป
ก็มีข้างหนึ่งไม่มีข้างหนึ่งก็ได้นะ ก็ดูดีดูเท่ดี ดูโอเค
ดูตลก
ดูตลก
เดี๋ยวขอเล็บหน่อย
อ่ะขอหน่อยอ่ะ
ขอเล็บหน่อย ขอเล็บหน่อย
ถามพี่ๆทานข้าวยังคะ
ถ้าก็อยากขอ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห Hi น่ารักมาก Hi รู้ไหมว่าพี่เขาเขียนว่าอะไร ชอบน้องพี่แม่อ่านไม่ทันแม่ก็อยากอ่านให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มตามวีจีเออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
ไหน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 
แม่
จ๋าขอบคุณค่ะไหนวิจิลองขอบคุณแบบแม่ดิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้มันหน่อย
โอ๊ย อันนี้ได้ลูกได้ลูกอุ้ยวิจิ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
แว่นตา
แว่นตาเหรอ อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไหนวิจิทำบูบูพี่เขาชอบไอ้บูบูเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห มันอัตโนมัติ เกิดไม่ทันนะแม่อ่านแม่ก็อยากอ่านให้หนูตอบพี่น่ารักมากอ่ะอันนี้ทัน กี่ขวบแล้วคะอ่ะพี่เจเจถามกี่ขวบแล้วคะลูก
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ พี่เก๋พี่เก๋ พี่เก๋ไปแม่อ่านไม่ทันสวยมาก ดีใจ ขอบคุณมากค่ะนะคะ พี่จีให้แม่เหลือตาข้างเดียวอยู่อย่างนี้จริงๆเหรอ จริง อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ขอบคุณค่ะอุ้ยเมื่อกี้คืออะไรอะลูก
ย
หมวกใช่ไหม
หมวด
น่ารักพี่ก็บอกว่าน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
พี่วัด พี่วัดบอกว่าดีใจ อยู่กับอ่ะแม่อ่านไม่ทันเฮ้ยพวงมาลัยวันแม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอ่อนหวาน
ขอบคุณค่ะ
หมีอะคะหนูลองกดดิกดน่ะกดไอคอนน่ะ ที่หนูชอบอะ
แล้วก็ นี่
อันแรกเลยลองกดอันแรกสิลูก อ่ะแล้วหนูก็กดเองเลยมีเสียงหัวเราะมีปรบมืออ่ะ
เกิดนี่
ลองดิลองได้หมด นี่ เอ๊ะจะทาดีหรือจะดูขอบคุณของขวัญดีล่ะ โอ้ย เปิ้ลเถอะ
มันไม่ข้าว มันเป็นข้าว
มันมีเสียงหัวเราะก็มีนะวิจินะเสียงหัวเราะหนูลองกด
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยกด หนูชอบอันนั้นเหรอ อ่ะลองกดอ่ะอันนั้นอ่ะลูกเออใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
แม่อ่านให้หนูตอบพี่ๆจะได้คุยกับพี่ๆเขานะเอางี้หน้าตาเหมือนคุณศรรามมากเหมือนไหมคะ
เหมือนค่ะ
อืมคุณศรรามคือใครคะ
ป๊าป๊าค่ะ
รักป๊าป๊าไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรากดบ่อยเรากดไม่ต้องบ่อยก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่ๆเขารำคาญ mini heart
ขอบคุณค่ะ
ใช่เรากดเดี๋ยวเผื่อพี่ๆเขารำคาญ เสียงอันนั้นเนี่ยหนู happy มากเลยเนาะหนูเริ่มทาเล็บ <laughs> ไม่สวยแล้ว หนูเริ่มทาเล็บเย็นมากแล้วละ
สวย
สวยสวยก็สวยวิจิร่าเริงมากร่าเริงแปลว่าอะไรลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่สนใจ ร่าเริงแปลว่าอะไรลูก
เดี๋ยวไม่ทัน
ล่าอ๋อเดี๋ยวขอบกดไม่ทันร่าเริงแปลว่าอะไร
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกดทุกอันก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่
ถ้ากดที่มีหัวใจอ่ะขึ้น
โอ้โห นั้นเราก็กดบ่อยมากเลยพี่ๆเขาจะรำคาญนานๆกดทีได้ไหมคะเดี๋ยวเพราะว่าเสียงเนี้ยจะไปดังของพี่ๆของทุกเครื่องเลย
ฮะ
ได้ไหม5หัวใจกด1ครั้งดีไหมลูกเนาะให้ขึ้น5อันแล้วเราค่อยกด1ครั้งเนี่ย1ครั้งนะแม่นับฮะ1ละ5 2เดี๋ยวพอถึง3 4หนูก็นับไป4เองยังอีกอันหนึ่งลูก5 อ่ะกด
ฮะ ฮะ
พี่ๆเขาจะได้ไม่รำคาญด้วยเนาะ
หนึ
ลูก่
ง
อันนี้
อีกแล้วเหรอ โนโนโน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เฮ้ย
กดได้ลูกกดปรบมืออันที่สองอันที่สองอันที่สองอังเงอ
เฮ้ย
เรามาเอาอันนี้ดีกว่า เราเอาอันนี้ดีกว่าลูกเอาตอบคำถามดีกว่า พี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่เอาเงินให้วิจิหมดเลย
อะ
เนาะ วันนี้เอาไปแล้วเดี๋ยวให้อีกเนี่ยได้เท่าไหร่เอาแม่ให้วิจิหมดเลย
ขา
เนาะ
ขา ขา ขา
เดี๋ยวแม่ เอาข้างล่างเนี่ยให้วิจิไปเลยแบบนี้นะหยอดกระปุกออมสินเนาะ
ขา
เนาะ
ค่ะ ขอเย็บค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว พออะไรนะคะอ่ะตอบพี่ๆเขาดีกว่ามา ดูสดใสมากวิจีนะพี่ๆเขาบอกว่าวิจีดูสดใสมาก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่จอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่จอน
ขอบคุณค่ะพี่จอน
ขอบคุณสำหรับอุ้มใจ ขอบคุณค่ะพี่จอนดิขอบคุณค่ะพี่จอน
ขอบคุณค่ะพี่จอน